สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกับพี่เอกุมารนะครับ
พี่เอกุมารอยู่บ้านหมอปลาครับกับหมอน้ำฟ้า
นะครับ พี่เอก่อนพี่เอมาอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยเนี่ย ได้ข่าวว่าพี่เอมาอยู่บ้านหมอปลาสองสามรอบแล้วพี่เอเป็นอะไรมาครับ
สามรอบครับ
สามรอบ
รอบแรกคือมาดูพี่มาครับพี่ชายที่อยู่ใกล้บ้านครับผมครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ มาดูเขาอยู่ได้เดือนกับอีก5 วันครับ เดือน5 วันก็ตอนแรกก็มาอยู่โรงครัวก่อน3 วันแล้วผมก็ให้คุยกับเขาว่า ให้มานอนบนตึกนะก็มานอนตรงนี้แหละผมจำได้ตรงนี้แหละที่นอนผม
อืม อืม
แล้วผมก็ ดูแลเขาครับแล้วเขาก็ กินข้าวอะไรเงี้ยครับตามปกติใช้ชีวิตปกติดูกันสองคน
แล้วทีนี้พอ แล้วทีนี้พอ
แล้วพอ
เขาหายกลับบ้าน
เขาหายกลับบ้านครับเขาก็พ่อเขามารับครับ พ่อเขาก็คือเป็นน้าผมครับเขาชื่อน้าเจ๊กครับ
อืม อืม
น้าเจ๊กวิรัตทองเจริญครับกับแม่เขาแล้วก็พี่สาวครับ
ครับ
พี่สาวเขาชื่อรัตดาพรครับ ทองเจริญ
พี่เอก็เลยได้อยู่ต่อเลย
เยอะเลยอยู่ต่อครับ ก็ผมก็ขอกลับด้วยครับแล้วหมอปลาเขาบอกเขายังไม่ให้ผมกลับ
อืม
หมอปลาคือผมยังไม่ให้ผมกลับ
ก็เป็น
เขาจะให้ผมรักษาต่ออะไรประมาณนี้นะแต่ผมก็ขอกลับไปก่อนแล้วผมก็ให้คำสัญญาเขาอีกว่าเดี๋ยวให้ทนายไพศาลมารับ
ครับ
แล้วผมขอตัวไปทำงานอะไรก่อนรับจ้างทำงานทางที่บ้านช่วยเขาขายก๋วยเตี๋ยว ครับรอบสองผมก็ให้คำสัญญาผมหายไปแค่ประมาณ3
ครับครับ
อาทิตย์ ก็21 วันแล้วผมก็ให้ทนายไพศาลมารับ
อืม
ที่ร้านพี่ชายผมครับ ที่ร้านอาหารครับ ก็ มารอบ สองก็อยู่ดีกินดีครับก็ช่วยตัวเองตลอดมาครับอยู่ดีกินดีครับ ซื้อเองตลอดครับเพราะตอนนั้นทำงานเราก็เก็บเงินแล้ว เวลาทนายไพศาลพี่ก็ให้มือถือมา2 เครื่องครับหัวเว่ยกับโอปโป้ แล้วผมก็ มาใช้เล่นตามสไตล์ของผมครับตามชอบฟังเพลงเล่น
<laughs>
Facebook อะไรเงี้ยครับ ได้มีโทรศัพท์2 เครื่องก็มีความสุขแล้วครับ อยู่ รอบสองนี่อยู่ได้เดือน4 วันครับพอดีเรื่องเศร้าไปนิดนึงครับพอดีทาง ปู่เสียนะแต่แม่เขาจะให้เรียกตา ครับแต่จริงๆเขาเป็นปู่ตาเต่าครับชื่อ จำลองทองเจริญ ตาเสียนะแล้วก็ ตอนนั้นไม่ได้ปรึกษาหมอปลาเลยจะนั่งรถเก๋งกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับก็คุยกับเสี่ยเปียแล้วเสี่ยเปียก็ให้เงินมางบมา 1,000 บาท
อืม
เพื่อให้เรา เดินทางกลับบ้านไปบวชให้เขาครับ
พอกลับไปปุ๊บ
บวชได้มา 7 วันครับสวด7 วันครับจัด7 วัน
พอกลับไปปุ๊บ
วัดที่บ้านครับวัดเขาน้อยครับ
ทีนี้กลับมาปั๊บ
ไม่ได้หนีครับคือไม่ได้หนีครับแล้วก็บอกหมอปลาว่าอาทิตย์หนึ่งผมจะกลับมาแต่ผมหายไป5
<laughs>
เดือนครับ 5 เดือนกว่าครับ ผมก็ตอนนั้นยังไม่มีโครงสร้างออฟฟิศเลยครับ ตรงหน้าบ้านหมอปลานะครับ ตอนนั้นยังไม่มีนะครับที่โล่งๆเลยนะครับ
อืม
แล้วผมกลับมาผมก็คอยดูคลิปเขาตลอดเลยครับ คลิปหมอปลาครับ การที่ป้ายาย่าหรือ รอบสองที่ผมมานะ จะมีพี่ซันนะพี่ซันที่เขามาอยู่ที่นี่นะเตียงเขานอนอยู่นี่นะพี่ซันแกก็ไปบวชเป็นพระแล้ว พี่ซันที่เป็นนักร้องร้องให้เสี่ยเปียครับ เป็นมือกลองหรือนักร้องให้เสี่ยเปีย
ครับครับทีนี้ว่าจะฝากอะไรไหมสำหรับ FC ที่ติดตามพี่เอกุมาร
อ๋อ
เจจะฝากอะไรไหม
ก็ขอฝากเรื่อง ติดตามคลิปผมนะครับ เรื่อง คลิปรัตนาครับ คุณรัตนาหรือไม่ก็ถ้าจะมีรับงานตีผึ้งก็โอเคครับ ยินดีพร้อมรับงานครับ จะทางมีทางผู้ใหญ่มา คอยท้าทายผมครับท้าทายว่าจะ สุดแค่ไหนนะครับก็ลองมาวัดกับผมดูครับ
ครับนี่ครับ
แล้วก็มารอบสามนี่ก็อยู่ดีครับ อยู่ดีครับ
อีกหนึ่งสมาชิกนะครับสำหรับน้องเอกุมารนะครับ
ครับหนึ่งสมาชิกครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้น้องเอกุมารนะครับ
ครับ
ฝาก ติดตามน้องเอกุมารใน YouTube ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับ
แฟมิลี่ครับหมอปลาช่วยด้วยก็ได้ครับจะเป็น
ครับ
YouTube ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ